แต่งองค์ทรงเครื่องสันแน่นสะใจไปเลยค่ะ ตี๋หล่อโทนี่รากแก่นในละครซีรีส์เลือดมังกรเรื่องหงส์ของผู้กำกับซุปเปอร์ฝีมือ อย่างพี่ออฟพงษ์พัฒน์ซึ่งงานนี้พี่ออฟขอจัดเต็มเพื่อไม่ให้มีวี่แววของความ fake ดึงช่างแต่งหน้าจากคณะงิ้วของจริง กับจ้างครูสอนร้องเพลงงิ้ว เพื่อให้หนุ่มโทนี่ได้ฝึกร้องเพลงโหดๆยกเสียงแหลมสูงอย่างงิ้วภาษาแต้จิ๋วให้อยู่หมัด บวกกับความทรหดของ costume โดยเฉพาะเครื่องที่หนักอยู่บนหัวไอ้ยาอย่างนี้ปวด head สุดๆไปเลยค่ะ
ที่โหดสุดผมว่าหัวเนี่ยแหละครับ หัวเนี่ยคือรัดแน่นมากๆ เพราะว่ามันจะหลุดง่ายที่สุด ถ้าเกิดเราแบบบู๊ขยับเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดได้ ทีมของโรงงิ้วนะครับ ที่เขามาแต่งให้เราเขาก็ให้กำลังใจเราด้วยครับ ว่าเออเนี่ย ช่วงแรกๆมันจะปวดหัวหน่อยนะ แต่ว่าพอใส่ไปสักพักเนี่ย มันจะเริ่มชา แล้วเราก็จะไม่รู้สึกอะไรแล้ว ตัวเปียเพลงเลี้ยวซาใจ